สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือการจุดสีนะคะ จะเป็นรูปตัวต่อพลาสติกแบบนี้นะคะ จะระบุไว้ว่าวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำใบงานชิ้นนี้นะคะ ก็จะมี cotton bud สีโปสเตอร์หรือว่าสีน้ำนะคะ ให้เด็กๆนะคะใช้ cotton bud ค่ะ จุ่มสี แล้วก็จุดไปที่ใบงานของเราเลยค่ะ เราจะไม่ใช้ cotton bud ระบายระบายนะคะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการจุด จุด จุดไปเรื่อยๆนะคะ พอจุดเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราก็มีเพียงเท่านี้ คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย